ของใช่ไหม
สวัสดีครับ Hoya ที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับ ชื่อว่า Hoya sp.UT ศูนย์สามแปด นะครับ อันนี้มาจาก เกาะ west Timor ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ครับ ดอกกำลัง บานนะครับนี่ฮะ ก็จะเห็นกลีบดอกบานออก ครับ มงกุฎสีขาว เวลาบานแล้วดอกมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นช่อนะฮะ บานเป็นช่อ บานสุดแล้วเนี่ยกลีบดอกจะพับไปอยู่ทางด้านหลังของดอกนะครับนี่ฮะอย่างที่เห็นเนี่ยครับ นี่ทางด้านหลังของช่อดอกครับ สำหรับ Hoya ตัวนี้นะครับ ใบก็จะเป็นใบที่เรียบเส้นใบไม่นูนขึ้นมานะครับนี่ใบลักษณะของใบนะครับ ซึ่งจะต่างจาก Hoya อีกชนิดหนึ่งครับที่ดอกคล้ายกัน คือ Hoya sp.UT ศูนย์สามเจ็ด นะครับนะฮะ ใบจะมีเส้นใบนูนขึ้นมา ปลายใบก็จะไม่แหลมเหมือนกับ ศูนย์สามแปด นะครับ